เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาใหม่ one two three ติ้ง
เฮ้
สวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านหนูจูนนะคะพัชรพรกิติพงศ์พัฒนาค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมอาร์ตธีรวัฒน์ยินดีครับ
จูนก็เกิดที่กรุงเทพนะคะโรงพยาบาลรามาค่ะแล้วก็เรียนอยู่ที่กรุงเทพตลอดเลยตั้งแต่ใจรักอนุบาลไปที่ประถมที่นราธรแล้วก็ ไปต่อประถมปลายที่สันติวิทยาที่เชียงรายค่ะแล้วก็กลับมาเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการที่กรุงเทพตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 พอปริญญาตรีก็เข้าสู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมค่ะแล้วก็มาเรียนต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะบริหารธุรกิจสาขา ผู้ประกอบการยุคใหม่ค่ะรุ่น 7
ครับสำหรับของผมนะครับผมของอาร์ตก็คือเกิดที่โรงพยาบาลราชวิถีกรุงเทพนะครับแล้วก็ตอนประถมเรียนที่กิ่งเพชรราชเทวีนะครับตอนพอขึ้นมัธยมก็มาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่8ริ้วนะครับมาบวชเรียนโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดจุกประเชิญนะครับแล้วก็ตอนป.ตรีนะครับมาอยู่ที่เรียนที่รามคำแหงรัฐศาสตร์บัณฑิตครับตอนป.โทนะครับก็เรียนที่โครงการผู้ประกอบการยุคใหม่นะครับก็คือที่โครงการ ME7 นะครับที่เดียวกันกับคุณจูนครับ
ใช่แล้วค่ะ
เจอกันครั้งแรกที่ MBA ครับที่ป.โทครับ เริ่มคุยกันน่าจะ ช่วงที่เรา เป็นคณะกรรมการห้อง
อ๋ออ๋อจูนก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ใช่
<laughs> อืม
<laughs> คุณจูนเขาเป็นหัวหน้าห้องครับ
อืม ก็เลยได้คุยกันตอนนั้นใช่ไหม
ครับผม
ก็
จูนก่อนจูนก่อน
จูนก่อน <laughs> จูนก่อนแล้วกัน พี่อาร์เป็นคนขี้เก๊กค่ะขี้เก๊กตุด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 เลยน่าจะในรุ่นเนี่ยก็คือขี้เก๊กที่สุดแล้วเลย
โอ้โห
<laughs> แล้วก็เป็นคนที่แบบตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำอะไรแบบเดอเดอดาดาในห้องอะไรอย่างงี้
เสียงดัง
อันนี้คือแว็บแรกที่เจอนะ
ของผมคนละเรื่องเลยครับของจูนที่เจอตอนแรกจูนก็จูนค่อนข้างเป็นคนน่ารักครับแล้วก็ค่อนข้างรับผิดชอบต่อ งานที่ได้รับมอบหมายแล้วก็ในการดูแลเพื่อนนะครับค่อนข้างดูแลเพื่อนในห้องดีด้วยความที่ว่าจูนเป็นหัวหน้าห้องด้วยนะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะใส่ใจในเพื่อนทุกๆคนบางทีดูแลจนตัวเองลำบากก็มีในบางครั้งครับ
พูดดีพูดดี
ทำไมไม่เหมือนกัน
<laughs> พูดดี
เริ่มชอบกันได้ยังไง
อื้อหือ เริ่มชอบกันได้ยังไง
ปีสอง ปีที่สองเนาะ
ให้เขาเล่าก่อน <laughs> เล่าก่อนเล่าก่อน
อ่ะผมก่อนเหรอ จำไม่ได้ใช่ไหม
จะไม่ได้
<laughs> โอเคโอเค ของผมละกันของเราเริ่มคุยกัน ประมาณเดือนกันยาปีที่สองของการเรียนนะครับก็คือจริงๆรู้จักกันมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันขนาดนั้นนะครับก็เพิ่งมาคุยกันช่วงใกล้จบ นะครับเพราะว่าในระยะเวลาที่เราเรียนกันมาเนี่ยเราจะเห็น การแสดงความคิดหรือการแก้ปัญหาต่างๆนะครับก็คุณจูนก็ค่อนข้างอย่างที่ผมบอกคือค่อนข้างดูแลคนอื่นช่วยค่อนข้าง รับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายดีแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่น มักจะเห็นมุมดีๆของคนอื่นที่คนอื่นมองไม่เห็นครับ แม้กระทั่งตัวผมเอง <laughs> ผมยังไม่ค่อยเห็นมุมดีๆของผมเลยแต่คุณจูนยังสามารถมองเห็นได้ครับ ตอบดีไหม
ประทับใจ กับพี่อาร์นะคะเริ่มชอบพี่อาร์ได้ยังไงก็คือพอได้คุยกันมากๆขึ้นนะคะมันเหมือนแบบ เขาอะค่อนข้างจริงใจจริงใจแบบจริงจังด้วยอะค่ะ เราเห็นในความแบบรักของเขาอะไรอย่างเงี้ยความจริงจังของเขาเรารู้สึกแบบประทับใจตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
โอเค
แล้วก็แบบเหมือนเปิดโลกใหม่อะค่ะเหมือนเราอยู่กับคนละสังคมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเออเรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบน่าประทับใจดี โอเค ค่ะ อืมอ่า เกมทายใจ
ตายแน่นอน
<laughs> เกมทายใจตายแน่นอน
มีลงโทษไหมเนี่ยทายผิดเนี่ย
อ่า
<laughs> อ่ะมีอะไรบ้างอะห้ามลองนะ พร้อมไหมครับ
พร้อมเลยค่ะ
พร้อมครับ
สี
สีที่ชอบ ที่จูนชอบเหรอ
เขียน เขียนตัวใหญ่ๆหน่อย ผมยาว <laughs> เดี๋ยวหนูเห็น
โอเค
หนึ่ง สองสาม สีฟ้าพี่สีอะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โหจูนไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบสีฟ้าไม่ชอบสีบาเย็นชอบสีม่วง
ใช่ไหม เอ้า ก็เห็นชอบ
ตาย
<laughs> เออแล้วยังถูกอยู่ใช่ไหม
แล้วจูนถูกไหม
อ่าถูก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 
เย้
<laughs> เออ
โอเค พร้อมนะ พี่อาร์เขียนนานนะ
เอายัง เฉลยเลยครับผม เฉลย
พร้อม one two three อะไรอ่ะญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเกาหลี
อาหาร
อะไรอีกอะ
ส้มตำอีสาน
ส้มตำอีสาน KFC บอนชอน อันเป็นฝา <laughs> ชอบทุกอย่างเลยของพี่อาร์เป็นกะเพราหมูสับหมูกรอบไส้ค่ะหิวเลยใช่ไหมล่ะหรือว่ากะเพราทุกชนิดพี่อาร์ก็ชอบทุกอย่างเลยค่ะถูกไหม
เฟรนช์ฟราย พวกนี้กินหมดเลย ถูกครับ
ถูกครับ
ถูกไหมเนี่ยของพี่ถูกวะ
ของพี่ได้ไปเลยถูกทุกอันเลย <laughs> ชอบทุกอันเลยค่ะ
อะไรวะ อะไรอะ
ไม่รู้ คัดคือคัดได้ไหม การ์ตูนที่ชอบ
การ์ตูนที่ชอบ
พี่เขียนตัวเดียวนะ
ให้ตัวเดียวเหรอ
ให้เขียนเรื่องเดียวก็ได้ค่ะเรื่องเดียว one two three ตุ้มนารูโตะ
Hunter Hunter
Hunter Hunter <laughs> ถูกต้องถูกต้องเย
ถูกไหม อ๋อเย้้ <laughs> ยากอ่ะ
เออให้เข้ากันบ้างดิ
ที่สุดเลยเหรอ
ถึงได้ละ ไม่รู้ลืม เขียนถูกไหมนะหนึ่งสองสามติ้ง อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
สังขละ ถูกไหม
เกาะล้าน
เกาะล้าน <laughs> เกาะล้านก็คือไปบ่อยมากๆค่ะคือพี่อาร์ตอ่ะชอบเกาะล้านมากส่วนที่จู
ไปบ่อย อ้าวหนูชอบอันนี้หนูชอบ
ไม่ใช่อันที่แบบพี่อะประทับใจที่สุด
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหม หรือตอบผิด
ใช่ ใช่ใช่ที่ประทับใจที่สุด
ตอบผิดคัดใหม่นะ
อือฮึ
ก็อย่างของจูนนะเป็นสังขบุรีค่ะเพราะว่ามันไปไกลมากเดินทางไกลมากแล้วจูนเป็นคนเมารถใช่ไหมคะแล้วกว่าจะไปถึงสังขะพี่อาร์ตก็ต้องยิงเดี่ยวเลยจูนก็แบบเอาหัวออกนอกรถอย่างเดียว <laughs> คือพี่อาร์ตต้องแบบขับอย่างเดียวโค้งหลายโค้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจูนแบบลาก่อนอะไรอย่างงี้ ก็เลยเป็นที่ที่แบบประทับใจค่ะ
ส่วนผมที่ผมตอบเกาะล้านเพราะว่า มันมีหาดค่อนข้างสวยแล้วก็ น้ำทะเลใส นะแล้วก็เหมือนเราแบบเราหลุดโลกเลยอะครับถ้าเราไปเกาะล้านเราก็ไม่ต้องวุ่นวายกับใครอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้มันก็เลยได้รู้สึกความรู้สึกแบบเป็นส่วนตัว
อืม
ครับ
อืม จูนก็มองว่าก็จะมีเขาอยู่เนี่ยแหละค่ะเขาก็จะคอยดูแลจูนจูนก็จะคอยดูแลเขามันไม่ใช่ว่าแบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องดูแลกันไปฝ่ายเดียวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ อยากให้พี่อาร์ตเนี่ยเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทั้ง น้องเป็นทั้งแฟนเป็นทั้งสามีก็คือเป็นทุกอย่างค่ะไม่ว่าเราจะรู้สึกยังไงหรือเราแบบ เผชิญกับภาวะอะไรอยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะคอยแบบให้กำลังใจเราอยู่ตลอดเวลา แล้วก็อาจจะมีเบบีสักคน หรือสองคน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หกคน
เพื่อโอ้โหคนเยอะขึ้น <laughs> ก็คือมาเติมเต็มให้ครอบครัวเราอะมันสมบูรณ์มากขึ้นแล้วเราก็อาจจะมีความสุขด้วยกันค่ะ
ครับในมุมมองของผมเรื่องของ อนาคตนะครับ เริ่มต้นจากการแต่งงานก่อนครับการแต่งงานผมมองว่าเป็นจุดเริ่มต้น นะครับไม่ได้สิ้นสุดเราแต่งงานกันวันนี้ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะจบเลยในอนาคตเราอาจจะต้องเจอปัญหาหรืออาจจะต้องเจอสิ่งที่เข้ามาทำให้เราต้องคิดอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เป็นเรื่องปกติโลกก็เป็นอย่างนี้แต่สิ่งที่ผมมั่นใจเลยคือเรา จะร่วมกันจับมือเดินเดินกันไปเจอปัญหาเราก็จะฝ่าปัญหาไปด้วยกัน นะครับอันนี้คือในมุมมองของอนาคตที่จะเกิดขึ้นระหว่างเราสองคนนะครับส่วนเรื่องที่ผม ค่อนข้างซีเรียสก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของความมั่นคงของเราทั้งคู่มั่นคงในแง่ของทางด้านฐานะการเงินหรือว่ามั่นคงในแง่ของ ความรู้สึก การรักษาน้ำใจกัน นะครับการให้เกียรติกันทุกอย่างที่ผมคิดหรืออะไรก็ตาม จูนก็จะเป็นส่วนหนึ่งในความคิดนั้นๆเราจะพูดคุยกันตลอดนะครับไม่ใช่ว่าตัดสินใจด้วยตัวคนเดียวนะครับเหมือนกับว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นคือเรื่องของเรามันไม่ใช่ จูนหรือว่าผม เพราะว่าตอนนี้เราสองคนคือคนคนเดียวกันเราคือเราครับ ก็ประมาณนี้
อืม
<laughs> อันนี้ทิชชู่มีเนี่ย
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะคะที่มาร่วมงานแต่งระหว่างจูนกับพี่อาร์ตนะคะขอบคุณจริงๆค่ะแม้ในช่วงที่เราอะเจอวิกฤต
อือฮึ อือฮึ
โรคระบาดแบบนี้ทุกคนก็ยังแบบมาหาเรามาแบบอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะแล้วก็ สัญญาว่าจะรักทุกคนตลอดไปขอบคุณค่ะ
ครับของผมก็จริงๆก็เหมือนกับคุณจูนพูดได้หมดละ <laughs> ก็คือจะขอบคุณ แขกทุกคนที่มานะครับก็คือรู้สึกว่าเป็นเกียรติของผมทั้งคู่มากที่ทุกคนให้เกียรติมาร่วมงานนะครับ การดูแลอาจจะไม่ทั่วถึงยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าหากว่าดูแลไม่ดียังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผม
ขออภัยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราสองคนจะไปหาแขกทุกคนแล้วนะคะเตรียมต้อนรับเราด้วยนะคะ ไปกัน